ผมมาดูบ่อยมากเพราะว่าอาจารย์ดูดวงตรงครับ
อาจารย์
อาจารย์ทักมา
เราเรายังไม่ได้พูดเลยค่ะ
อาจารย์เหมือนพลังบวกครับ
ช่วยคนดูดวงคน
แม่นอยู่ค่ะทักแม่นใช่
คุยกันว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องทักแน่ก็ทักจริงๆ
รายการตามตำนานของเรานั้นขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะพาทุกคนไปสัมผัสในสถานที่ต่างๆรวมถึงเกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิชาและผู้สร้างวัตถุมงคลเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องราวและความเข้มขลังและถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากจะเข้ามาสอบถามถึงวัตถุมงคลต่างๆของทางรายการตามตำนานที่ได้มีโอกาสสะสมในช่วงเวลาที่ได้ไปสัมผัสบารมีและสถานที่ต่างๆรวมถึงเกจิคณาจารย์หลายท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ไอ ดี ไลน์ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงข้างหน้าได้เลยครับน้ำใจของทุกคนที่แบ่งปันของสะสมจากทางรายการนั้นก็จะเป็นกำลังใจและแรงขับเคลื่อนให้เราได้เดินทางไปตามตำนานกันต่อไปขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ
ตามตำนานสัปดาห์นี้ครับผมพาทุกคนมาศาลพ่อปู่นาคราชจันเสนฮะจังหวัดนครสวรรค์เราจะมาตามตำนานอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาที่เขาบอกว่าดูแม่นมากๆเรื่องราวของชายคนนี้ครับเขาบอกว่าใช้เงินเพียง สามพัน บาทในการสร้างศาลที่นี่นะฮะซึ่งปัจจุบันที่นี่มีมูลค่าหลักพันล้านเรื่องราวของเขาเป็นยังไงครับไปตามตำนานกันครับ
ศาลเจ้าพ่อนาคราชตั้งอยู่ที่ตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่อยู่คู่ชุมชนจันเสนมาอย่างยาวนานโดยชาวจันเสนเชื่อกันว่าที่นี่มีเจ้าพ่อนาคราชคอยช่วยดูแลทรัพย์สมบัติใต้พื้นดินทั้งหมดเป็นศาลเจ้าที่มีสีสันสวยงดงามและยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งโดยแต่เดิมนั้นอาจารย์แห้วได้มาบูรณะตั้งแต่เป็นศาลไม้เก่าแก่เลยครับและด้วยเงินเพียง สามพัน บาท สามารถสร้างเป็นแหล่งเช็คอินสายมูของคนทั่วโลก เราจะไปตามตำนานกันครับ
รวยไหมรวยเฮงไหมเฮงปังไหมปังไอ้สองคนนี้นะแกกับอาจารย์ไปแกจะหมดหนี้ทุกอย่างเลยนะ ได้ไว้ไว้นี้ไอ้สองคนนี้พ่อเขานะแต่ก่อนไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยอาจารย์รับปากเลยว่าอาจารย์จะไปตั้งศาลให้ถึงบ้านเดี๋ยวนี้เขาหมุนเงินเป็นสิบล้าน
ผมมาดูบ่อยมากเพราะว่าอาจารย์ดูดวงตรงครับ
ครับศาลเจ้านาคราชเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นศาลเจ้าเล็กๆคู่กับตำบลจันเสนบึงจันเสนละสมัยก่อนเนี้ยคนจีนนะจะมาไหว้ศาลเจ้าเนี้ยก็คือมาไหว้ตอนกุจีนสัตว์จีนแต่ถ้าวันอื่นมาไม่ได้นะเขาบอกจะเจอพญานาคเจอเสือเจออะไรนะแล้วสมัยก่อนเนี่ย อาจารย์สร้างโบสถ์สิบเอ็ดเดือนเสร็จ
สิบเอ็ดเดือน
ใช่ที่บ้านหมอโคกงามอ่ะ
ครับ
และอาจารย์ฝันเลยฝันเป็นพระพุทธรูปปางพุทธมณฑลกวักมือบอกแห้วไปสร้างโบสถ์ให้คนในพระดูหน่อยบอกอย่างนี้เลยนะอาจารย์ก็บอกไปไม่ได้หรอกเพราะว่าผมแต่งงานแล้วแฟนผมท้องเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะคุยกับแฟนให้แฟนอาจารย์ก็ตื่นขึ้นก็ฝันเหมือนกันด้วยเป็นพระพุทธเจ้าปางพุทธมณฑลพูดเหมือนกันก็เลยถามว่าจะเอาไงเขาบอกสงสัยหลวงพ่อไปให้สร้างโบสถ์มั้งแต่ในฝันเขาบอกเลยไปแค่สิบเอ็ดเดือนเสร็จและจริงๆแล้วอาจารย์ก็จะไม่ไปด้วยแล้วก็เสร็จแล้วอยู่ สามสี่ วันมันยังไงก็หงิดอาจารย์ก็เลยไปให้อาหารปลาที่วัดหลวงพ่อแพรเจอหลวงปู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ถามบอกว่าไม่ไปบวชตลอดชีวิตหรอแล้วอยู่ดีๆอาจารย์ก็ไปบวชจริงๆแล้วก็สร้างเสร็จสิบเอ็ดเดือนจริงๆ
บวชกี่กี่กี่พรรษาอาจารย์
สิบเอ็ดเดือน
บวชสิบเอ็ดเดือน
สร้างเสร็จเลย แล้วก็อยู่ดีอาจารย์ก็มาสร้างที่นี่
เนี่ยจังหวะที่มาสร้างที่นี่คือเราสึกมาแล้ว
ที่เนี่ยมีเงินแค่ สามพัน บาท
นั่นแหละอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
และแต่ก่อนนี้มีศาลเจ้าเก่าและอาจารย์ก็มาถามอากงตอนนั้นน่ะแกไปเข้าฝันบอกว่าให้มาสร้างพอเสร็จแล้วช่วงนั้นบึงวัดเสนกำลังพัฒนานะถนนกำลังทำใหม่เลยตอนนั้นเราก็ไม่มีตังค์แล้วนะแล้วอาจารย์ก็มาทำให้ท่านครั้งแรกเลยนะถามอากงว่าอากงมีตัวตนจริงไหมแกเดินจากกระถางทูบมานะเป็นคนจีนนุ่งผ้าแพรหนวดยาวมิ้นปิ่นปักผมเลยอาจารย์ยังสั่นเลยเพราะอาจารย์ไม่เคยไปทับทรงแต่นี้เราก็ไม่มีตังค์เนาะจ้างคนงานมาตอนนั้นค่าแรงอ่ะคนละร้อยก็ดีใจกันแล้วพอดีรถเขาก็ทำถนนรอบบึงใหม่
ครับ
ลูกน้องก็บอกว่าอาจารย์ขอลูกลังมาใส่ดีกว่าไหมตังค์ก็ไม่มีลองลองไปจุดธูปบอกอ่ะปู่เรียกแกปู่เนี่ยอยากได้ลูกลังหน่อย ไอ้รถวิ่งไปวิ่งมาติดเลยดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่เข้ามันก็เลยเทให้เทให้ก็โกยเข้ามา
<laughs>
โกยไปหมดอีกรถหนึ่งเอาไม่พออีกเกียร์เกียร์ไม่พอจุดมาอีก ติดอีกดึงอะไรก็ดึงไม่เคยกลับมาอีกเนี่ย เออแล้วก็บอกเนี่ยจะเสร็จแล้วนะกงนะถางหญ้าเสร็จแล้วนะอีกสิบกว่าวันจะทำบุญเลขสามห้าขึ้นเลยก็ถูกหวยกันเลยนะทั้งหมดเลยเมื่อก่อนแล้วหลวงพ่อมาทำบุญ
อืม
เสร็จแล้วอยู่มาก็มาวางศิลาฤกษ์จากเงินสามพันเนี่ย
ครับ อืม
ตอนวางศิลาฤกษ์นะเสียงฟ้าผ่าต้มต้มต้มเลยเออ
ปัจจุบันศาลเจ้านี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดไร่กว่าๆ
อืม
ประมาณเนี้ย
ทราบมาว่าที่สร้างสร้างเนี่ยหมดไปหลายร้อยหลายพันล้านแล้ว
หลายพันเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึงแอบเช็คมาว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้ว
ก็ถวายแผ่นดินอยู่แล้ว
อาจารย์จะถวายแผ่นดิน
มาตั้งนานแล้วครับอันนี้ผมอาจารย์แห้วทำที่ไหนอาจารย์ไม่เคยเป็นเจ้าของ
เหรอ
เราบอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าหลายเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของนะต้องให้กับแผ่นดิน
ตั้งใจไว้เมื่อไหร่
ก็เนี่ยอาจารย์จะเร่งเพราะปีหน้าจะขึ้นพระใหญ่แล้วตอนนี้กำลังหล่อที่ประเทศจีนมีคนหนึ่งรู้จักกันเขาบอกว่าเดิมศาลเจ้าเราก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมองค์หนึ่งเขาก็จะสร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มาให้
ครับ
เขาไปจะมาเขาก็ยกเลิกอยู่ดีๆอาจารย์ฝันเลยพระยุไล
ครับ
นั่งบนกองไข่เป็ดเลยกองใหญ่เลยนะแล้วท่านน่ะ ก็เอามือน่ะบิไข่มาให้อาจารย์ทินแล้วก็เกิดขึ้นมาเลยเนี่ยและพอดีอาจารย์กำลังจะทำเสาฟ้าดินมีคนมาเข้าฝันอีกบอกว่าห้ามทำแค่เก้าเมตรนะให้ทำยี่สิบเก้าเมตรเตี่ยฮะตอนนั้นท่านยังอยู่ท่านเขียนภาษาจีนก็ไปปกปวยดูว่าโอเคไหมได้เลยทุกวันนี้ที่ทำยี่สิบเก้าเมตรกลายเป็นว่ารับพลังจากต่างชาติมาหมดเลย
คนสิงคโปร์ครับแต่อยู่ที่ไทยครับ
เห็นบอกว่าศรัทธาอาจารย์มาหลายสิบปีแล้ว
ห้าปีครับก่อนโควิดครับได้ยินชื่ออาจารย์มันนานแล้วแต่ไม่เคยมาจนถึงว่า
จ้ะ อืม
ช่วงโควิด ไปเจอเหรียญพญานาคคือเหรียญนี้ฮะ
อันนี้เอานี้เอานี้
คือเหรียญนี้ฮะก็เลยเอ๊ะนครสวรรค์เขาบอกว่าอยู่ตาคีผมก็เลยมาถึงที่นี่
ครับ อ่า ครับ
ตกใจเลยว่าอ้าว ใหญ่โตขนาดนี้เหรอฮะ
อืม
เป็นเหมือนเหมือนวังนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ศาลเจ้าแล้วกลับมาถึงที่นี่เหมือนกับว่าเอ๊ะ
อ่าอ่าอ่า
คุ้นชิน
อ่า
ถามว่าอาจารย์อยู่ไหมเขาว่าอาจารย์อยู่อยู่ข้างในดูดวงอยู่เข้าไปได้เลย
ครับ อืม ครับ
เราก็เดินเข้ามา
อ่า
แล้วก็ช็อตแรกเลยเจออาจารย์ยังไม่รู้จักเลยไม่เคยเจอหน้าครับ
อืม อืม อืม
เดินผ่านห่างกันประมาณสิบเมตรอาจารย์ทักนี่แหละคนต่างชาตินะครับทำทัวร์ผมบอกเอ้าอาจารย์รู้ได้ไงวะ
โทษนะวันนั้นพี่ใส่ตัวเสื้อตัวนี้เปล่า
ไม่ครับไม่ได้ใส่ทำ
อ๋อไม่ได้ใส่เสื้อ
ทั่วไปเลยคือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดจะไม่มีคนต่างชาติเข้ามาครับ
อะไรเลย แฟนนี่คือ
B ใช่ B H
ชื่อบีเฮช
เป็นคน
สิงคโปร์ค่ะ
เป็นคนสิงคโปร์
ใช่ค่ะ ทักเรื่องก็มีเขามีแบบว่าไฝที่ที่ที่ว่าทักก็ตรงเลยก็
อ่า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  ตรง
ใช่ก็คุยกันว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องทักแน่ก็ทักจริงๆเลยแบบอุ้ยอาจารย์ทักจริง
เหรอ
รู้สึกดีอ่ะก็ก็แม่นแม่น
ดี
ๆแม่น
ต่างประเทศก็มีวัฒนธรรมนะคนฝรั่งดูดวงมากกว่าคนไทยนะ
อาจารย์ผมถามหน่อยดิอย่างฝรั่งหรือชาวต่างชาติล่ะเขาไม่ได้ศรัทธาศาสนาพุทธ
เขาก็มีของเขา
อ่าแต่เราก็ดูดวงเขาได้เหรอ
เขา ได้มันเพียงแต่เปลี่ยนกันแต่ละขั้วโลกแต่จริงๆแล้วมันใช้ใกล้ๆเคียงกันหมด
หลักการเดียวกัน
ใช่หลักดำเนินชีวิตคล้ายๆกัน
ผมเห็นการก่อสร้างเนี่ยมาโดยโดยเฉพาะด้านบนอันนั้นคือการเขียนแบบผมบอกว่าอาจารย์ไม่ได้เขียนแบบอาจารย์นึกขึ้นมาเองและอยากให้ช่างสร้าง
ใช่ ใช่
ผมเห็นรูปปั้นรูปเหมือนที่อยู่ข้างคุณพ่อ
อ่าเตี่ยฮะ
คนนั้นเนี่ยฮะ
ครับเป็นผู้ที่เขียนภาษาจีนทั้งหมดเตี่ยฮะนี่จะเป็นคนที่เก่งในการภาษาจีนแล้วตระกูลแกเป็นถึงจองหวนอันดับหนึ่งเลยนะ
เขาเป็นใครฮะ เหรอ
ครับเนี่ยเนี่ยภาษาจีนทั้งหมดแล้วแกเขียนไว้ให้อาจารย์ก่อนตายด้วย
แม่นอยู่ค่ะทักแม่นใช่ก็เจอหน้าก่อนที่ท่านจะไปทำอย่างอื่นนะคำแรกท่านบอกว่าอู้เดินทางต่างประเทศใช่ไหมบอกใช่ค่ะเดินทางทุกเดือนอยู่แล้ว
จริงไหม อ่า
นี่นะลายมือจะต้องเดินทางต่างประเทศตลอดเด้อถ้ามีคู่จะไม่นิ่งนะ แต่นี่เขาใจบุญชอบช่วยเด็กกำพร้าแล้วเขาแอบไปทำบุญตลอด
แล้วท่านบอกว่ากระดูกอยู่เมืองนอกหนูบินทุกเดือนอยู่แล้วนะคะภาพรวมโอเคทักแม่นอยู่ค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านเสริมให้ท่านท่านทักว่าเหมือนธุรกิจเหมือนทักเรื่องธุรกิจเรื่องได้เงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพิ่งเปิดธุรกิจ
ดีเนาะ
ธุรกิจกำลังรุ่งกำลังเปิดตัวใหม่ตัวหนึ่งแล้วดี เที่ยวนี้ถึงร้อยล้านนะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้เลยนะปังแน่นอน
ถ้าจะบอกว่าเงินเพียง สามพัน บาทในวันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างศาลเจ้าที่มีมูลค่าณปัจจุบันเป็นพันกว่าล้าน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาหลังจากที่อาเป็ดเชิญยิ้มเคยชักชวนผมมาหลายรอบแล้ว ทุกท่านเชื่อไหมครับ ในระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นั้น อาจารย์แห้วได้จับมือผมและทำนายทายทักมาว่าหนี้ที่ผมมีอยู่นั้นจำนวนเท่าไหร่ คุณผู้ชมครับ บอกเลยว่าแอบตกใจอยู่เล็กน้อยครับ เพราะว่าท่านสามารถรู้ยอดผมได้อย่างไร ซึ่งผมยังไม่เคยบอกใครแม้กระทั่งครอบครัว กับเรื่องที่สอง นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ในอนาคตสิ่งที่ผมอยากจะได้ อาจารย์แห้วก็บอกมาว่าสิ่งที่คิดที่อยากจะได้ ปีหน้าผมได้แน่นอนภายในต้นปี ยังไงแล้วก็นะครับ คุณผู้ชมถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้ว อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีโอกาสแวะเวียนมาจังหวัดนครสวรรค์ ผมอยากให้มีโอกาสลองมากราบอาจารย์แห้วสักครั้งหนึ่ง อย่างน้อยๆก็เป็นการให้แกทำนายทายทักหรือเช็คดวงของคุณดูว่าตรงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า
อาจารย์แห้วเนี่ยนะครับก็คือได้ยินในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วเนอะแล้วก็พอได้มาเจออาจารย์จริงๆเนี่ยที่ศรัทธาเพราะว่าความเมตตาเลยครับเชื่อว่าอัปปมัญญาเลยไม่มีประมาณเลยเนาะของแบบนี้ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองคืออาจารย์น่ะช่วยคนดูดวงคนสามร้อย สี่ร้อยคน
อ่า
พันคนไม่ผ่อน
อ่า
เสียงไม่ตก
ครับ
พลังงานไม่รู้มาจากไหนคือผมเห็นเลยว่าโอ้นี่คือพลังงานของการที่คนที่เขาทำเพื่อคนอื่นจริงๆ
อืม
และแบบช่วยเหลือแบบโอ้โหไม่เลือกด้วยว่าใครเป็นใครไม่มีใครพิเศษไม่เก็บตังค์แล้วก็แล้วแต่ใครจะทำบุญ
ครับ เริ่มเป็นลูกศิษย์อาจารย์ตั้งแต่กี่เดือนกี่ปีมาแล้ว
โอ้ก็ประมาณไม่นานนี่นะครับ
ครับ
ประมาณมีหกเดือนก็มาเจอเห็นว่าอาจารย์เนี่ยไปช่วยเหลือคนจริงๆอาจารย์ช่วยจริงๆแล้วก็ทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างนี้มีทำโครงการจะช่วย
อืม ครับ
สร้างองค์พระยูไลหรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่า
อืม ครับ
ถ้าวันนี้เราช่วยเหลืออาจารย์ได้ก็ยินดีเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ทำหนึ่งถ้าตรงนี้เป็นสถานที่ที่สามารถช่วยเหลือคนได้เยอะๆผมคิดว่าน่าจะดี
ท่านมีอะไรทักทักอะไรพี่บ๊วยที่แบบ
สำหรับผมใช่ไหมครับรอดูปี
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า
อาจารย์แห้วบอกว่าดีมากรอดูอันนี้
กุมารไก่ทองนี่มาจากยังไงไม่ใช่ไอ้ไข่เนาะ
อ๋อที่ ไม่ใช่ครับกุมารไก่
คือกุมารไก่ทอง
ก็อันนี้ที่มาที่ไปของกุมารไก่นะครับก็เมื่อสักประมาณสักสักห้าปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์
ครับ
นิมิตฝันฝันว่ามีเด็กคนหนึ่ง มาวิ่งเล่นอยู่หน้าศาลอาจารย์ก็เลยไปถามหนูมาทำไมลูกเขาบอกว่าเขาชื่อไก่
อืม
แล้วเขาก็เป็นเด็กที่ว่าไม่มีที่ไป ไม่มีอะไรก็มาขออาจารย์ว่าพ่อ สร้างหนูขึ้นมาหน่อยได้ไหม
อืม
สร้างตัวตนหนูขึ้นมาได้ไหม
ครับ
หนูชื่อไก่
อืม
แล้วหนูจะใครมาขออะไรหนูก็จะให้ให้สิ่งที่เขาขออาจารย์ก็เลยตกลงใจอ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อทำให้ก็
เอาพี่ผมถามอีกเรื่องหนึ่งฮะ มาเรื่องของต้นตะเคียนดิแม่ตะเคียนอ่ะ
อ๋อตะเคียนใช่ไหม
เออมายังไง
มันมีลูกศิษย์อาจารย์อยู่คนนึง
ครับ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชเขาเป็นลงสีผมก็ไปทำพิธีกับอาจารย์ที่นครศรีปรากฏว่าในดงนั้นมีต้นตะเคียนเยอะเลย
อืม
ทีนี้ มันเกิดพายุไง
ครับ
พายุไต้ฝุ่นเพราะอะไรนะ
อืม
พัดล้มระเนระนาดไปหมดเลย
อ่า
เหลือต้นนี้แหละครับ
อืม
ที่ยังคงทนอยู่ก็ทางอาม่าเขาว่าลูกหลานก็พาก็ตกใจว่าไอ้ต้นอื่นล้มหมดแล้วต้นนี้ทำไมตั้งอยู่
อืม
พอทำพิธีเสร็จอะไรแต่เขาก็ยกให้
ครับ
ถวายให้อาจารย์เอามาอาจารย์ก็อาจารย์ก็พอดีเลยไปทำพิธีอัญเชิญเลยได้มา
อืม แล้วจริงๆแล้วดำริคือท่านจะตกลงท่านจะสร้าง อะไรไหมหรือว่าเอาไว้อย่างนี้เลยให้คนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวพอได้พื้นที่จะทำเป็น วิหาร
เอามาแกะแล้วมาเป็นอ่าเป็นวิหาร
เป็นวิหารแม่ตะเคียนนะครับทำอะไรครอบเพราะตอนนี้เราใช้เต็นท์อยู่ชั่วคราวอยู่
ครับ
ตอนแรกมาดูให้น้องน้องป่วย
อืม อืม
ก็ตรงอะค่ะน้องเป็นระยะเอ้ยมะเร็งระยะที่สองเนาะของน้องนี่ขนาดแค่บอกชื่อนามสกุลเขารู้แล้วว่าเป็นมะเร็ง
ครับ
เราเป็นคนดื้อเงียบนะแต่หนูว่าเป็นคนไม่เอาเปรียบคนดีตรงนี้
อันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์
จริงๆเพื่อนแนะนำมาค่ะเพิ่งมาครั้งแรกใช่
ครั้งแรกก็จัด full option เลยนะ
อาจารย์ทักค่ะ <laughs> จริงๆเป็นคนเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะแล้วทีนี้ก็อ่าวันนั้นไปขึ้นบ้านใหม่เพื่อน
ทักว่าอย่างไร ครับ ครับ
แล้วอยู่แกก็ทักมาเฮ้ยโดนทำไม่ดีนะ
อืม
โดนแบบคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำธุรกิจอะไรครับ
อ่าอ่ารถรถหรูค่ะรถยนต์มือสองแล้วก็เกี่ยวกับพวกอสังหาด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะทักวันนั้นก็แกบอกว่าให้มาทำมาทำแล้วหนูก็จะแบบจะพุ่งอีกรอบหนึ่ง
การเงินกำลังจะได้ใหม่หลังจากกุมภาไปแล้วจะดีขึ้นจะช่วยเธอได้ไม่ติดเลยเดี๋ยวอาจารย์เปิดดวงใหม่ให้
ครับ
เดี๋ยวดูว่าจะพุ่งเหมือนที่อาจารย์บอกไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนๆมาแล้วถือว่าพี่อำนาจเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นลูกศิษย์แบบ ก้นกุฏิเลย
ครับ
เชิญชวนหน่อยพี่เพราะผมผมรู้ว่าอาจารย์เนี่ยคงจะเชิญชวนคงจะไม่เต็มปาก
ครับก็ได้ขอเชิญชวนนะครับวันที่ แปด เก้า สิบ ธันวาคมนะครับของทุกปีแล้วที่จะถึงตรงนี้นะครับเราก็จะมีงานพิธีใหญ่นะครับก็คือเป็นงานประจำปีโดยเฉพาะในวันที่สิบก็จะมีพิธีอาจารย์จะทำพิธีบวงสรวงแล้วก็จะนะอัญเชิญ
ครับ
ปู่อนันตนาคราช
ครับ
ประทับทรงผ่านร่างของอาจารย์เพื่อจะมาให้ศีลให้พรประสาทพรให้ปฏิอะไรให้ให้แก่พวกเรา
อืม ฮะ
นะครับแล้วก็ปีหนึ่งจะมีอยู่ครั้งเดียวนะครับตรงนั้นนะ
อืม ครับ
ครั้งเดียวเท่านั้นที่ทำมาทุกปีก็คือในวันที่แปดนี้ก็จะมีมีมหรสพในวันที่เก้าในวันพิเศษนิดนึงอาจารย์จะแจกข้าวสาร แจกของให้กับคนทั่วไป
อ๋อ ครับ อืม
มีอั่งเปาติดได้ด้วย
ครับ
นะนะครับแต่วันนั้นจะแจกวันที่เก้า
อืม
คนก็จะเยอะมาก
สุดท้ายเนี่ยอาจารย์อยากให้อาจารย์ให้ศีลให้พรกับ
ครับวันนี้อาจารย์แห้วก็อาจจะพูดแล้วอาจจะไม่ถูกอกถูกใจแล้วก็ขอ ช่องคุณบอยนะแล้วก็ทีมงานด้วยนะแล้วก็ทุกท่านที่นั่งอยู่วันนี้สุดท้ายวันนี้หากอาจารย์พูดแล้วไม่ถูกอกถูกใจถูกจริตถูกอารมณ์ถูกหูก็ขอให้ทุกท่านอโหสิกรรมอาจารย์แล้วขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญใดที่อาจารย์แห้วทำแล้วเป็นบุญอันบริสุทธิ์ขอให้ไปถึงคณะเจ้าสัวบอยด้วยนะ
ครับ สาธุครับอาจารย์
แล้วก็ขอให้รางวัลที่หนึ่งได้ไปให้ปังให้ปังแล้วก็เฮงด้วยนะก็ขอให้ทุกคนรวยมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและขอให้ท่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้มีแต่ความสุขเอ้าขอให้รวยขอให้เฮง
สาธ
อ้าว
ุ